ตอนที่ท่านเสรีอยู่เมืองไทยจ้ะ ป้าก็อยากให้หนูน่ะ ไปนมัสการท่านนะ เวลาที่หนูจะทำเรื่องมาที่อังกฤษนี่จะได้ง่ายขึ้น ท่านจะได้เห็นหน้าแล้วก็ได้พูดคุยนะ ภาพที่ทอดกฐินคราวที่แล้วที่ภาพที่เดินทางมันเป็นภาพตั้ง1 เดือนที่แล้วมา ตอนนี้ขอให้หมวยเนี่ย ได้ไปเจอท่านเสรีนะ ดูใน Facebook ของในไลน์เอาเองนะ ทุกคนเขาติดตามกันในไลน์หรือว่าใน Facebook เพราะว่าไม่มีเวลาคุยส่วนตัวนะ ป้าก็หนูเข้ามาดูใน Facebook ของป้าแล้วหนูก็จะรู้นะ ป้าจะคุยใน Facebook ทุกอย่าง เพราะตอนนี้มันเจ็บขา เจ็บขาแล้วก็เดินไปไหนไม่ค่อยสะดวก เมื่อวานนี้ป้าหกล้มตั้ง4 ครั้งนะแล้วก็เจ็บหลังด้วย แต่เราก็แบบปลื้มใจเนาะในสิ่งที่เราเคยทำมาน่ะ หมวย ถ้ายังไงเดี๋ยวคุยกันอีกทีนะสวัสดีจ้า